สวัสดีครับ ผมนายวีรทัศน์ ลู่ชัยชนะ รหัสนักศึกษา 5310062202 ผมจะมาอธิบายขั้นตอนการทำชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม SolidWorks โดยชิ้นงานชิ้นนี้มีชื่อว่า จักรยาน โดยผมจะเริ่มจากการไปที่ไฟล์นะครับ และเลือก Open นะครับ และผมก็จะเลือกส่วนประกอบช่วงล้อหลังนะครับ ที่เราเคยทำไว้แล้วนะครับ เป็นประเภท Assembly นะครับ และกด Open นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการ Save นะครับ ผมก็จะไปที่ไฟล์นะครับ Save As นะครับ ผมก็จะเซฟในชื่อจักรยานนะครับ เป็นประเภท Assembly นะครับ และกด Save นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ชิ้นงานส่วนประกอบช่วงล้อหน้านะครับ ผมก็จะไปที่ Insert นะครับ Component นะครับ Exit Part Assembly นะครับ แล้วก็ Browse นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Assembly นะครับ และผมก็เลือกส่วนประกอบช่วงล้อหน้านะครับ แล้วกด Open นะครับ แล้วก็คลิกวางลงนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการกำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้แกนตรงนี้นะครับ เมทกับ ในตรงนี้นะครับ concentric กันนะครับ แล้วตอบตกลงนะครับ ก็เราก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวนี้ครับ สามารถหมุนไปมาได้นะครับ หมุนไปได้ครับ และสามารถขยับขึ้นขยับลงได้นะครับ ซึ่งผมต้องการทำให้ตำแหน่งมันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ ผมก็ทำการ mate สร้างความสัมพันธ์อีกนะครับ โดยผมก็ทำการ mate ที่ผิวนี่นะครับ กับผิวตรงนี้นะครับ ให้ coincident กันนะครับ และตอบตกลงนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวนี้สามารถหมุนไปมาได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถขยับขึ้นขยับลงได้แล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้สวยงามนะครับ ก็ลองมุมมองอื่นต่างๆนะครับ หมุนให้ดูนะครับตอนนี้ผมก็ทำการประกอบชิ้นงานจักรยานเสร็จแล้วนะครับ ส่วนที่เราจะเห็นนี่ก็เป็นชิ้นงานที่ประกอบเสร็จในบทนี้แล้วนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการเคลื่อนย้ายไฟล์งานประกอบนะครับ ก็เนื่องจากชิ้นงานประกอบสร้างขึ้นโดยการอ้างอิงจากไฟล์ย่อยหลายไฟล์นะครับ เมื่อต้องการย้ายไฟล์เพื่อนำไปส่งนะครับ ก็อาจให้เกิดความยากลำบากในการได้หากไฟล์กระจัดกระจายและไม่เป็นระเบียบนะครับ รวมถึงชิ้นส่วนมาตรฐานใน Toolbox ที่อาจเกิดผิดพลาดขึ้นมาได้ จึงมีการใช้งาน Pack and Go เพื่อจุดประสงค์นี้โดยเฉพาะนะครับ โดย Pack and Go จะทำการสำเนาไฟล์ทั้งหมดมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน หรือจะทำให้อยู่ในเอกสารบีบอัด หรือ zip ไฟล์นะครับ และทำการอ้างอิงที่อยู่ของไฟล์ในชิ้นงานประกอบให้ใหม่โดยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถใช้งานคำสั่งได้จาก ไปที่ไฟล์นะครับ และก็ Pack and Go นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ก็จะมีช่องให้ติ๊กถูกนะครับ ว่าจะเลือกอันไหนบ้างนะครับ และผมก็จะเลือกเป็นประเภท Save to Zip File นะครับ นี่ก็คือเป็น address ที่ผมจะ save ไปนะครับ ชื่อจักรยานนะครับ แล้วก็เป็น Flatten to Single Folder นะครับ folder เดียวนะครับ และผมก็กด Save นะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการ save เป็น assembly นะครับ save as นะครับ เราก็ save ในชื่อจักรยานนะครับ assembly นะครับ หรือการ save ทับไฟล์เดิมนะครับ yes นะครับ ก็ตอนนี้ชิ้นงานจักรยาน หรือการประกอบจักรยานก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม